เล่นไฟอีกแล้ว ฉันจับสวิตช์ไฟตรงนี้ไม่ได้ อ๋อ อุ๊ย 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 หวัดดีค่ะ คุณพี่ทำอะไรเหรอคะ แอมนิดนึงใช่ไหมฮะ หนูเดินใส่เลยนะฮะ ถ้าไม่เดินคุณพี่ไม่กลับมาอ่ะเดินใส่ค่ะ หวัดดีค่ะ จบค่ะ แค่นั้นแหละ โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็มาในเกม The Mortuary Assistant นั่นเองนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมผีอยู่แล้วนะครับ ที่เกี่ยวกับพวกทำศพทำอะไรนะครับ โอเค ลืมหมดแล้ว <laughs> ไม่ทำคลิปนาน โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเกมนี้อัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เล่นประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ว่าคือไฟอีกกล้องตัวเนี้ย อีกกล้องตัวเนี้ยแหละมันหายนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเป็นทั้งกล้องเป็นทั้งไมค์ ไมค์อยู่ตรงนี้นะคะ เสียบต่อจาก iPad นะฮะ นะครับให้เรานะครับ โน้ตบุ๊กเนี่ยอาจจะพอหน้าจอนะครับ แล้วก็เอาไปตัดต่อเข้านู่นนี่นั่นนะฮะ โอเค จบ
It was just really weird.
So some stuff fell over. That's not a big deal.
โอ้มันแปลก
No, I know, it, it wasn't even my fault, but he sent me home right after that.
มาก มันมี Big Deal something อะไรไม่รู้ นะฮะ โอเคนะครับ สำหรับเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยก็ประมาณว่าเราเนี่ยต้องไปรับแบบรับงานนะครับ รับงานทำศพตอนกลางคืนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ เพราะว่ามีคนก็คือคนคล้ายๆกับเป็น อ่า ผู้สอนเราก็คือเรมอนนะครับ อ่า ยังไงอะโทรมาหาเราบอกว่าไปดองศพให้หน่อยคนหนึ่งนะครับ อ๋อมีบั๊กด้วยนะครับ
There we go.
ลืมบอกนะครับ เล่นไปแล้วรอบหนึ่ง คือมันเป็นบั๊กครับ เพราะมันเป็นภาค Demo ก็ต้องมีบั๊กเป็นปกตินะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมาย โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ของเรา นั่นก็คือข้างหลังนั่นคือรถเรานะฮะ โอเค เปิดประตูเข้าไปปุ๊บนะฮะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ปิดให้ด้วยนะฮะ
All right,
อันนี้มีแก้ว
guess I'll head to the back and get started.
ชงกาแฟ โอเค ได้เวลาเริ่มงานของฉันแล้ว ก็จะมีโน้ตตรงนี้แปะไว้ครับ นะครับ เขาก็บอกว่าประมาณว่า อืม ขอบคุณที่มาทำงานนี้ให้ เอ่อ มันมี เอ่อ ศพที่ดองแล้วในห้องดองศพนะครับ ให้เราเนี่ยเอาศพกลับไปเก็บแล้วเอาศพใหม่มานะครับ แล้วเขาก็บอกว่ามีกุญแจห้องดองศพในลิ้นชักนะครับ แล้วก็อย่าลืมคลิปบอร์ดด้วยข้างล่างนะครับ เลมอนนะครับ โอเค อ่ะ กดผิด โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มาห้องดองศพ หวัดดีค่ะ โอ้ คุณตานอนอยู่ หวัดดีค่ะ อันนี้นะครับก็คือศพที่เรมอนเขาดองไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือแต่เอาไปอันนั้นนะครับ เอาไปเก็บ โอเค แต่ที่จำนะ C คือกดปุ๊บ โอเค ไปแบบรวดเร็วนะครับ เพราะว่ากลัวคลิปมันยาวแล้วก็เสียเวลาตัดอีกนะครับ แต่ว่า เอ่อ อาจจะตัดไปสองคลิปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเนาะ โอเคนะฮะ เราก็ทำการเอาศพขึ้นไปใน ช่องเย็นปั๊บเข้าไปอัดตูดเข้าไปค่ะ ประมาณนี้นะฮะอัดตูดตูดตูดเข้าไปค่ะ นั่นแหละค่ะ ตูดเข้าไปค่ะ จบแล้วค่ะ แค่นี้เอง ใครปิดไฟ ตอนแรกไฟเปิดนะฮะ อย่าหาว่าฉันจำไม่ได้นะ เราไอ้เชี่ยมองไม่เห็น อ่า ปรับแสง มองไม่เห็นเลย สวิตช์ไฟมันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้จำไม่ได้นะจริงจัง เชี่ย อ๋อ ไฟอยู่นี่ก็หาตั้งนานนะครับ โอ้ เสียเวลาชีวิตฉันจริงๆเลย อ่ะ กูปิด เอ้า อ๋อ มันต้องเอาลงเหรอ อ๋อ อยู่ที่เสาที่สองนะครับ อีกควาย เสียเวลามาแปดนาที อัดมาแปดนาทีแล้ว โอ้โห เสียเวลา อ่ะ ข้ามข้าม อ่ะ ปิดปิด ลุงลุง อย่ามาหลอกกันอีก โอเคนะครับ สำหรับศพต่อไปมีชื่อว่า โรสแมรี่ นะฮะ โอเค เอาขึ้นค่ะ เอาขึ้นแล้วกด C ค่ะ เดินเข็นไปค่ะ นะฮะ โอเค ประมาณนี้
All right, let's check you out.
โอเค ได้เวลาเช็คคุณแล้ว ปิดประตู ปิด โอเคค่ะ โอเค ประมาณนี้ขั้นตอนแรกนะครับ จากที่จำได้ อ๋อ ให้เช็คนะครับ ให้เช็คก็คือเช็คว่าส่วนต่างๆของร่างกายมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะฮะ เช็คหมดแล้วเหลือแต่ส่วนหัวปุ๊บ มีวงกลมตรงนี้ โอเค โรเทตไปมีอะไรไหมคะ อ๋อ ตรงนี้กดไปแล้ว นะฮะ โรเทตปุ๊บ ใครกระดิ่ง ใครกดกระดิ่ง ฉันได้ยิน นะฮะ ตรงนี้เรากดไปแล้วนะฮะ ถ้าขึ้น ถ้า alright ก็แสดงว่าเสร็จนะครับ แต่ว่า alright หรือยัง อ๋อ โอเค เอ่อ record ไอ้นี่ โอเค เสร็จแล้วครับ ต่อไปก็เป็นการบันทึกข้อมูลลงที่โน้ตคอมนะฮะ โอเค ข้างหลังไม่มีอะไรนะคะ มีเสียงกระดิ่งข้างนอกแสดงว่ามีคนเปิดประตูนะฮะ โอเค record system ครับ อ่า มีชื่อว่า โรมา โรมาเนีย นะฮะ อายุ แปดสิบ นะฮะ เอ่อ ที่หัวมี something อ่านไม่ออก construction อะไรสักอย่างนะ L shoulder left left คือทางซ้าย ไหล่ซ้ายนะครับ ไหล่ซ้าย มีนู่นนี่นั่น ถูกไหม โอเค ถูก ที่ อ่ แขนทางขวามี นี่นะฮะ ขาทางขวามี R เล็ก แล้วก็ L เล็กนะฮะ มีนี่เสร็จ โอเค ต่อไปก็เป็นการปริ้นนะฮะ แล้วก็ไปไว้ที่ตรงข้างหน้านะ เคาน์เตอร์ที่เรามาเนาะ หวัดดีค่ะ ใครกดกระดิ่งคะ ประตูฉันจำได้ฉันปิดนะฮะ นั่นแหละ มันเปิดประตูครับ ปิดไป มันหนาว นะฮะ โอเค เอาผลวางตรงนี้ ปึ๊บ
Time to embalm.
โอเค จบ เวลาอุ๊ยเหี้ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้รุ่งจริงนะ อันนี้ คือ อุ๊ย อุ๊ย เมื่อกี้หลุดคำ หลุดคำหยาบนะครับ โอเค หลุด หลุดคำหยาบ เมื่อ แต่เมื่อกี้ตกใจจริงนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่เคยเจอนะ สงสัย เอ่อ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไปครับ เพราะสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้จำดีๆแล้วกันเผื่อผีมาเล่นไฟเหมือนเมื่อกี้นะ แต่ดีที่เขาใจดีเปิดไฟให้นะคะ อ๋อ แสดงว่าเกมนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือใส่ส่วนผสมจะมีกลูตาไรดีไฮด์นะครับ เมทานอล แล้วก็ฮัม ฮัมเมชเวนปะ ฮัม โฮเมชเวน แอนด์ฟอร์มาดีไฮด์นะครับ โอเค ซึ่งสามสิ่งนี้ก็ต้องผสมในเครื่องนั้นนะฮะ โอเค อันนี้เป็น อ๋อ อันนี้ใช่ครับ จำได้ โอเค หันหลังไปเจอไม่เอ่ย ผสมส่วนผสมลงไปได้หนึ่งแล้ว โอเค ฟอร์มาดีไฮด์นะฮะ ผสมลงไปค่ะ โอเค ใช่ค่ะ เมทานอล โอเค เม อุ๊ย กูต้า กูต้าราดีไฮด์ โอเค อ่านชื่อมั่วไปหมดนะฮะ อ่านไม่ออกก็จะพูดเร็วๆ ต่อไปเราเหลือแค่เมทานอล ซึ่งเมทานอลอยู่ที่ไหน อันนี้เมทานอล โอเค ใช่ครับ แล้วก็ผสมลงในเครื่องนะฮะ โอเค ปึ๊บ คลิกขวา ปึ๊บ เมทานอล ปั๊บ อุ๊ย ตายแล้ว เล่นไฟอีกแล้ว ฉันจับสวิตช์ไฟตรงนี้ไม่ได้ อ๋อ อุ๊ย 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 หวัดดีค่ะ คุณพี่ทำอะไรเหรอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทางซ้ายมีอะไรเหรอคะ แง้มนิดนึงใช่ไหมฮะ แกะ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 กดไม่ได้ แง้มนิดนึงใช่ไหมฮะ หนูเดินใส่เลยนะฮะ ถ้าไม่เดินคุณพี่ไม่กลับมาอ่ะเดินใส่ค่ะหวัดดีค่ะ จบค่ะ แค่นั้นแหละ อันนี้เหตุการณ์เดิมครับเราก็เลยจำได้ แต่ว่ามันมี วงแหวนนะ เป็นนู่นนี่นั่นวงแหวนซัมมอนผีมั้งนะ อุ๊ย Come closer โอเคนะฮะ เรามาต่อนะ เพราะว่า เมื่อกี้เนี่ย อ่า พื้นที่แพดเต็มนะฮะ แต่ว่า แต่ว่าวิดีโอยังอยู่ดีมากนะฮะ แต่ตอนนี้เราเจอเป็นมือนะฮะ โอเค อุ๊ย คุณพี่ สวัสดีค่ะ อ่า โดนดึง อ่า บีบคอ เอาไอ เราเข้ามายังมิติหนึ่งนะฮะ Oh my god ยังรีเบคก้า ไม่อะค่ะ ไม่อะค่ะ ฉัน not I'm not going เสียงอะไรวะ เสียงร้องมาจากระยะ ต่อทางไกล
Miss Owens?
เอ่อ มันเป็นเนื้อเรื่องนะครับ
They've done an increase for you, so that's three hundred milligrams now. Uh, let me know if you have any questions, okay?
เดี๋ยวขึ้นแปลให้นะครับ
Yeah. Thank you.
อุ๊ย Somebody Spotlight Switch on ฉันขอโทษ
You killed him.
เอ้า คุณฆ่าเขา ไม่อะค่ะ กลับมาแล้วเหรอ คุณยายยังอยู่ไหมนะ โอเค คุณยายยังอยู่ค่ะ เรามาต่อนะฮะ เราไม่เสียเวลานะฮะ โอเค เดี๋ยวอัดหนึ่งชั่วโมงอีก ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการเอาท่อมั้ง ใช่ไหมวะ Make a win quest อ๋อ เป็นการเอาท่อจริงด้วยครับ เอ่อ มันต้องใช้ จากที่จำได้ก็ต้อง เดี๋ยวปิดประตูก่อน โอเค ปิดไว้นะฮะ เอ่อ ต้องใช้นี่ อุ๊ย แสงสว่างกูตกใจหมด ต้องใช้นี่ เอ่อ ต้องใช้ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็ไปผ่าคอคุณยายค่ะ นี่ อ่า เอาอันนี้ เอาอันนี้
I'm missing something.
ฉันว่าฉันลืมบางอย่าง โอ้จริงเหรอ ลืมท่อ พี วี ซี หรือเปล่า ท่อมาเอามาต่ออันนี้ ไม่ใช่ แล้วเมื่อวานจะเล่นไงวะ อุ๊ย อะไรเหรอคะ กูยังจำวิธีเล่นไม่ได้อยู่ อะไรเหรอคะ มีอะไรเหรอคะ อุ๊ย ไฟดับ ขี้เกียจเปิดไฟ จริงเหรอคะ ใบหวยเหรอคะ อุ๊ย so amazing มาก เดี๋ยวก็กรรไกรกระปาดคอเลยเนี่ย เห็นไหมกรรไกรยังเสียบคาอยู่คออยู่เลย นี่ยังทำไม่เสร็จ โอ๊ย อ๋อ ทางเปี่ยว ทางใจนะฮะ สวิตช์ไฟตรงนี้หายไปแล้ว ตอนไหนจะสุดคะ อุ๊ย มาละ หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มใส่ผี คออีกคอเราจับบีบคอเลย จับดัด อุ๊ย อุ๊ย แต่เมื่อกี้ภาพสโลว์อยู่นะ เห็นชัดเจนอยู่นะ เมื่อกี้เห็นค่อนข้างที่จะชัดนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ค่ะ เอาเสียบเข้าไปค่ะ จบค่ะ แล้วเราก็ต้องไปทำการเปิดเครื่องนะฮะ โอเค ใช่หรือไม่ นี่ไง ใครเคาะอะไรอ่ะ ก๊อกแก๊กก๊อก อ่ะเดี๋ยวเปิดเลย โอเค โอเค เสร็จนะฮะ อุ๊ย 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 อะไรอ่ะ กระพริบทำแตงอะไร โอเค มาต่อครับ เขาบอกว่า remove อ๋อ แล้วก็ปิดแผล มั้ง นะฮะ เดินเข้าไปโดนผีบีบคอคืนไหมนะ สวัสดีค่ะ เอาออกค่ะ เอาออกค่ะ อู้เนียนกริบ นะฮะ ขั้นตอนต่อไปเปิดสคริปต์บังหน้าแม่ง เขาบอกว่า อ๋อ Poetry อาจจะเป็นอันนี้ครับ จากที่ ชัดๆ จะจะ อ๋อ แช่ไว้นานกว่านี้ นะฮะ อ๋อ ได้ภาพทำปกแล้ว อ๋อ คุณพี่อย่าเพิ่งไปสิคะ โอ้ กดถอยหลัง ภาพทำปกไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่ามั้ง นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เอาอันนี้ใช่ไหมคะ โอเค กด E มา แล้วก็มาตรงนี้ ปึ๊บ ต่อไปก็ อ๋อ นะครับ เขาบอกว่าให้ เอ่อ คล้ายๆกับสอดอะไรเข้าไปในสอด อันนี้
I already have one of those.
เอ้า แล้วก็ถือได้แค่อันเดียวอีก ทำไงดี อ่า เสียงอะไรอะคะ โอ้ย อันนี้มือก็เต็มแล้ว อ๋อ แสดงว่าเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม